ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูมาแล้วนะคะทนายฝั่งเบนซ์เดมอนค่ะ ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ เดี๋ยวขออ่านตามจ่าเลยนะคะ จากเพจดราม่าแอดดิกค่ะ จากที่นายพิสิทธิ์ทนายความกล่าวว่าเบนซ์เดมอนนะคะ ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะคะ โดยต้องการจะต่อสู้คดีตามกฎหมายค่ะ และไม่ขอพาดพิงถึงบุคคลอื่นนะคะ หลังจากที่ดาราสาวเนี่ยได้โพสต์ข้อความถูกทำร้ายร่างกายค่ะ ส่วนผู้ต้องหารายอื่นนั้นไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นทนายให้กับครอบครัวของเบนซ์เดมอนเท่านั้น โดยพูดคุยกับเบนซ์เดมอนมากที่สุดค่ะ เนื่องจากว่าเบนซ์เดมอนเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวที่ถูกออกหมายจับนะคะ เรื่องนี้มียาวว่าปะแต่ประเด็นหลักๆก็คือว่ากลัวอย่างเดียวนะคะ กลัวจะผิดประเด็นเบี่ยงประเด็นไปนู่นไปนี่ไปนั้นนะคะ คือตอนนี้หลักๆนะคือคนอะโฟกัสไปที่ 3 part นะคะ part ที่ 1 คือดิวถูกทำร้ายร่างกายนะคะ 2 ค่ะ ธุรกิจของแฟนเก่าดิวนะคะ 3 ค่ะ ส่วนตัวสามีดิวทำธุรกิจอะไรนะคะและทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคอมเมนต์บอกทีค่ะ ชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ